ดวงประจำสัปดาห์วันที่ เก้า ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคนที่เกิดแต่ละวันจะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนฟังคำทำนาย อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ สับสดๆกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะดูพลังงานเลยค่ะ เริ่มต้นจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนนะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ดูจากพลังงานต้องบอกเลยนะคะว่าดูจาก ในเรื่องของการงานนะเหมือนมีคน support มีคนช่วยเหลือนะมีคนสนับสนุนมีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่รายล้อมรอบตัวนะเช่นเดียวกับเรื่องของการเงินด้วยเช่นเดียวกันนะเออดูมีคนคอย support ช่วยเหลือนะดูมีฐานะการเงินที่ดีคล่องตัวนะแล้วก็ในเรื่องของความรักก็ดูมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนถูกใจนะอาจจะมีโอกาสเกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือว่าความรักก็แล้วแต่กับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศด้วยนะคะต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ คนที่เกิดในวันจันทร์นะดูจากพลังงานเหมือนกับว่าอะไรที่คุณรอคอยอยู่นะถามว่ามีโอกาสที่จะได้รับนะหรือเปล่าต้องบอกว่ามีโอกาสนะคะอะไรที่คุณรอคอยอยู่ในสัปดาห์นี้อาจจะมีข่าวก็ได้หรือว่ามีโอกาสที่จะได้รับนะสิ่งที่คุณรอคอยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักก็แล้วแต่ดูมีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นสมหวังดังใจเนาะต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันอังคารกันบ้างนะคนที่เกิดในวันอังคารนะคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตนะระวังความประมาทความประมาทของคุณจะส่งผลเสียต่อตัวคุณเองนะเออไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักหรือเรื่องของอุบัติเหตุสุขภาพอะไรก็แล้วแต่นะมีเกณฑ์ที่จะต้องระมัดระวังนะในเรื่องของความประมาทของตัวเองจะพังหรือจะปังก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเนาะต่อมาคนที่เกิดในวันพุธค่ะ คนที่เกิดในวันพุธต้องบอกเลยนะคะชีวิตอาจจะมีความท้าทายหน่อยสัปดาห์นี้แต่ต้องบอกเลยมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จเนาะคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวมีคนคอย support มีคนคอยช่วยเหลือนะคะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธแล้วคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีกันบ้างคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีต้องบอกว่าสัปดาห์สัปดาห์นี้ผ่อนคลายชีวิตดีนะชีวิตดีชีวิตชิลชีวิตสบายไม่ว่าจะเป็นการงานก็ราบรื่นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะการเงินก็คล่องตัวนะอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุขมีความสุขกายสบายใจในเรื่องของความรักก็เป็นช่วงเวลาดีๆในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนนะต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์ค่ะคนที่เกิดในวันศุกร์ต้องบอกเลยแผนอะไรที่คุณวางไว้มีโอกาสที่จะทำสำเร็จตามที่วางไว้วาดไว้นะมีโอกาสมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตสูงด้วยนะคะสุดท้ายค่ะคนที่เกิดในวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์วันเสาร์นะคนที่เกิดในวันเสาร์นะดูจากพลังงานอาจจะมีความอึดอัดใจอะไรบางอย่างแต่อดทนนิดเดียวนะสัปดาห์นี้อะไรที่อึดอัดใจมันกำลังจะคลี่คลายและกำลังจะไปสู่จุดที่ดีแล้วยินดีด้วยนะคะ